ให้มาเบิ่งธิดาลาว ไปตามติดชีวิตธิดาลาวช่างถ่ายคลิปพะนะ
สร้างไทย ก็ต้องเฮ็ดจั่งซี้
โอ้ยเฮ็ดหยังนะ ถ่ายคลิป
อุ้ยจะเป่าป๋า ท่านในไทยอยู่ อะไรนะเขาสิคือ
อืม
อะไรนะ อุ้ยเอาไม่บ่งาม ถ่ายคลิปมืออาชีพเขาเฮ็ดจั่งซี้กัน
อืม มึงสร้างมืออาชีพตากล้องมืออาชีพถ่ายคลิป
เอาไม่บ่งาม
มาแอบเบิ่ง ตากล้องมืออาชีพนะครับเพิ่นมาถ่ายคลิปเพิ่นว่า เพิ่นได้ เอาไปเสียงมาในวันนั้นคงใหม่พุ่นเด้บ่ธรรมดาเด้ สองเทคแล้วบ่ทันผ่านอยู่ ไปแล้วไปแล้วไปหามุมแล้วหามุมแล้ว
ไป
น้องธิดา ลาว
อย่าบุกนะ โอ้กระตั้ง
มุมกล้องเพิ่นคือคักแต่ว่า ก็ได้ ก็ได้ โอ้โห บ่ธรรมดาเด้นี่ มุมกล้องเพิ่นโลด ก็ได้ ปาด ปาดปาดปาด มืออาชีพคักแท้ บ่ธรรมดาตัวคนนี้ ก็ได้
เป็นน้ำเกิดนี่พ่อมีทายมางามเลย ที่เป็นน้ำเกิดนี้
ล่าสุดถอดเกือบทิ่มแล้วคุณ เป็นน้ำเกือบมันได้บ่งามพะนะ หวี
มันอยากสิปีกระตอย
หนูไม่มีแอปนะ
ไม่มี หนึ่งสองสาม เรียบร้อย ไปเบิ่งผลลัพธ์ที่ได้
ไหนตัดยังไงหนูถ่ายยังไงเนี่ย
ไม่ถ่ายไปเจอ stop stop
เออดีมาก เพราะว่าหนูไม่มีแอปตัดต่อไง
ได้จังเลย
ได้แล้ว เฮ้ยธิดาละ